ไอ้ โอ้ นุ่นนุ่นโชว์สเต็ปให้พี่ๆดูใหญ่เลยโอ้ โอ้ พี่จู
Photo, photo.
โอ้ย
More water, more water. More water, more water, more water.
โอ้
More water, more water.
นุ่นนุ่นดูอ้อนพี่พี่ พี่พี่ๆมาหาหนูอีกแล้ว โอ้ยฮาย นี่โอ้ย ขวมตะกร้าแล้ว
Pumpkin for all.
นี่นะคะ วันนี้มีพี่ๆจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มาหาน้องจูอีกรอบนึงค่ะแม่หลังจากติดใจรอบที่แล้ว เลยต้องมาอีกนะคะแม่คิดถึงน้องจู
I'm trying.
นุ่นนุ่น พี่หนาวเอาใหญ่เลยนะพี่หนาวเห็นสาวนี่เอาใหญ่เลย
Yes, they're not working.
โอ้โห
Wow. Yes.
เออ สาธิตแล้วนะคะแม่แม่สาธิตให้สาวดูก่อน <laughs> โอ้ยยิ่งเป็นแม่ดาวนี่ให้กอดหนุ่มนี่ไว้ใจเลยค่ะแม่แม่
จบจบเลยจบ จบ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  One more plate.
Coming through.
จุบจุบจุบ จุบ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 
อ่ะจบจบเลยจบจบอ่ะจบจบอ่ะ วันจบวันจบ
จุบจุบแล้วจุบจุบแล้วแม่มา บอกว่าถ้าไม่ใช่หนุ่มไม่จุบ ป้า ว่าถ้าไม่ใช่หนุ่มนี่ไม่เห็นจุ๊บเลยนะ นน โมโจ
Bone, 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 slowly, slowly. Bone, bone.
ไอ
Bone, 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 bone.
โอ้ย พี่ๆถูกใจมากค่ะแม่
Bone, bone, bone,
มารอบที่แล้วแล้วก็คิดถึงน้องจู คิดถึงน้องจูแล้วก็เลยมาอีกค่ะแม่ พี่ๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับมากๆเลย นี่
Say bone, bone.
บอกว่าคิดถึงน้องจู จัดทริปมาหาน้องจูอีก พี่ๆน่ารักมากค่ะ อารมณ์ดีเลย ดูพี่หนาว แม่ๆดูพี่หนาว พี่หนาวทำอะไรลูก
มาอ๋อ
<laughs>
Photo, photo.
โอ้ย
More water, more water. More water, more water, more water.
โอ้
More water, more water.
โอ้
I think they do like it.
สนุกเขาเลยนะได้ออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงไปอ่ะ สนุกเขาเลย อ้าวอ้าวพี่ๆลุมแล้วอ้าว
Oh,
มาแล้วน้ามาแล้ว
Oh no. Oh, sorry.
พี่ชม
More, more. More water. More water.
Where's protecting it?
โอ้ แกล้งน้องอีกแล้วนะนะ นุ่นนุ่นโชว์สเต็ปให้พี่ๆดูใหญ่เลยโอ้
Oh. Cutie.
โอ้ย
More water, hello, more water. More water, more water. More, more.
โอ้
Oh my god.
โอ้
What are you doing down there?
พี่จู
What are you doing?
หนู
You're so cute. Hi.
อ้าวอ้าวอ้าว
More water, more water. More, more. Look at the bottom. Look at the
Like, stop splashing me.
พี่ปุกลุกแกล้งพี่พี่อีกแล้ว ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวลงมาอีก ดูค่ะ พี่ๆกินหญ้าส่วนเด็กๆก็เล่น นี่นะคะ วิถีชีวิตของครอบครัวน้องจู พี่ๆมาดูการเลี้ยงช้างแบบเชิงอนุรักษ์นะคะ แม่ๆสนุกกันใหญ่เลย มาอีกแล้วมา เป่าพี่ๆอีกปุกลูกเป่าเป่าโอ้
Hello, more water,
ปุกลูกเป่าแล้ว
Yes, somebody, somebody.
โอ้ปุกลูกเป่าพี่ปุกลูกแกล้งพี่ๆอ่ะปุกลูกแกล้งหน่อยแล้ว
Elephant happy, elephant happy. More water, more water.
Only one can hold it.
The one all the older ones are just like there. There you go. I know.
นนนน
Aw. Whoa, <laughs> you good?
โอ้ย
Oh, really? <laughs>
เออได้เออนะ
Bamboo, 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 bamboo leaf.
โอ้ย
I did too.
พี่น้ำมาเร็วมาเล่นกับพี่ๆเร็ว
Baby.
Baby.
Big baby Big baby นะ
No,
โอ้
Like
โห
Like I'm in. Why do we keep driving around him?
นนนน
Hello, be, be careful the leg. Yeah, the leg.
โอ้ยโยไกด์เรานะคะแม่ไกด์อะไรนะ <laughs> ภาษาอังกฤษของพ่อจ๋านะคะแม่แม่ <laughs> ไม่รู้พี่ๆนักศึกษาต่างชาติฟังออกหรือเปล่า
Oi, oi.
รุ่นต้นหนาว
Oi. Oi. Oi, oi. Oi.
<laughs> สนุกสนุกพี่จูนะคะดูอ้าวขี่หลังน้องไปอีก น้องอยู่ใต้พุง <laughs> พี่ๆขำใหญ่เลยพี่จูไปนั่งทับน้อง
One, two, three, oh, banana.
What?
No, no, no. One, two, three, oh, banana.
Oh my God.
Oh, banana.
He just totally fell over. The little one's so done with that other one. He's like, hey, the little one.
<laughs> พี่ๆก็กินกอไผ่รอ แม่แม่ยายยายๆกินกอไผ่รอนะคะแม่ โอ้ยพี่ๆนักศึกษาบอกว่ารอบหน้าต้องมาอีกแน่นอน จะมาหาน้องจูบ่อยๆเลย ติดใจรอบที่แล้วค่ะ คิดถึงน้องจูว่างั้น รอบนี้ก็เลยมาอีกนะคะ แม่พี่ๆน่ารักมาก